เมื่อกี้ที่ผมชวนคุณคุยผมว่าจะขอตังค์นี่แหละครับ
โอเค
นี่ครับการปฏิเสธการขอเงิน ที่ดีที่สุดนะฮะ คือขอมันกลับครับขอวอร์มเสียงสักหนึ่งเพลงครับ
ไอ้ยำเขามีกี ตาร์ด้วยว่ะ
วันที่ชาติเผชิญ
เออ
ได้ยินผมไหมฮะ
ได้ยินเขา อันนี้คุยกับใครอ่ะ
คุยกับทั้งคู่เลยครับเลขคนหนึ่งทำไมไม่คุยกับผมเลยครับ
อ๋อ อีกคนเขาพับหน้าจอนะ
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้ใกล้โพลเสร็จยังครับเนี่ย
อ๋อยังเหลือยาวเลยครับ
โอ้โห
ผมจะหาลำไพ่พิเศษไปด้วยนะฮะ ตรงนี้คนเยอะดีคนเยอะดีเปิดหมวกเลยแล้วกัน
<laughs> เออเปิดอกคุยเลยครับ
ได้ครับได้ครับ อุ้ยไปตรงกลางดีกว่าคนเยอะดีตามมาครับตามมาครับ
อ้าว เขาได้
โอ้โหหัวชมพูมีสองได้ดีประเด็นอะตอนน่ะ
สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงสวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลง ผมขออนุญาตเปิดหมวกหน่อยนะครับนะไหนๆก็ทำงานกันจะได้มีดนตรีฟังนะครับผม
โอ้โหใจดีจังเลยครับ
ได้ครับได้ครับเลข11นะครับสามารถโดเนทได้นะครับ11 ครับ 11 ยังไม่ได้ร้องเลยครับใจ
โอ้โหเพราะมากเลย ร้องอีกร้องอีก
เดี๋ยวขอ
นั่นดี
test ก่อนนะครับขอ test ก่อนนะครับ
ไอ้
ขอวอร์มเสียงสักหนึ่งเพลงครับ
ยำเขามี กีตาร์ด้วยว่ะ
วันที่ชาติเผชิญ ประมาณนี้
กู
อ้าว
ประมาณ
ไปหลังไม้ก่อนเลย
อ้าวอ้าว
ไม่ได้ว่าร้องว่าเราจะทำตามสัญญาเหรอครับ
อันนี้ท่อนแรกเขาครับ
เขามี
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ต้องเป็น FC แฟนคลับเท่านั้นนะฮะถึงจะแบบรู้นะครับเพลงนี้
อ๋อ
ใช่ไหมไอคิง
เพราะเกินเพราะเกิน
เลข11นะฮะเลข11นะครับ
ไม่เท่าบอสผมราคาไม่เท่าบอสผมราคา
บาทเดียวก็เอานะครับผม
กูยังนั่งบีบหอยอยู่เลยสัตว์
ช่วงนี้ร้อนครับขอบคุณมากฮะตาหนึ่งบาทนะครับยังไม่ได้ร้องเลยครับเนี่ย
หอย
เส้นผมมันพลิ้วสวย
โอ้โห
เปลือกตาสะท้อนแสงไฟ มันทำให้ฉันคลั่งไคล้ หลงไหล ในเธอ
ไอ้เหี้ยดูดิ
จำได้แค่มองและยิ้ม
กะหล่ำปีมึงไม่เก็บเหรอ
แอบคิดบางอย่างในใจ จะเกิดอะไร ก็จะชวนเธอไปที่ที่เส้นขอบฟ้า มีเพียงแสงรำไร
อะไรนะ
และจะเกินไปไหม
สู้คืออะไรสู้อะไร
อาจจะกุมมือเธอไว้แนบกาย ถ้าไม่เร็วไป นักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆ
ไม่ค่อยดีหรอหรืออะไร
ตราบที่มีลมหายใจ
ไม่รับจบโบซีหรอหรือยังไง
จะเร็วจะช้าแค่อยากที่รู้ว่าในคืนนี้ขอให้เธอได้จำเอาไว้
อะไรไม่รู้อะ ไอ้เหี้ยเขาไม่ยืนตรงนี้ตามกูแล้วว่าไอ้เหี้ยเรา
โหเพราะแบบไม่เคยได้ยินใครร้องแบบนี้มาก่อนเลยอะ
เอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลข 11 นะครับท่อนไม้ก็เอาครับท่อนไม้ก็เอาครับวัวแพ็คก็เอาครับผม
ไอ้เยมไม่ได้ยินเอ้ยยามมันไม่ได้ยิน ตะโกนแล้วครับพี่โทษที
ช่วงนี้ร้อนครับช่วงนี้ร้อน
เฮ้อ
ขอบคุณ
โอเค
ลา
มากนะ
ช่องเสร็จแล้ว
ก่อนนะ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ครับผมเฮ้ยได้มา1,000คุ้มแล้ว สวยสวย1,000คุ้มแล้ววันเนี้ย <laughs> โอ้ยหลอมหลอมมายืนก็ได้1,000เป็นไง <laughs> หลอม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 เราได้อะไรเนี่ยได้หมูพงหมูแพ็ควัวพงวัวแพ็คว่ะ ทำงานเหนื่อยไหมครับ เป็นไงครับทำงานเหนื่อยไหมฮะ ฮัลโหลฮัลโหล ทำงานเหนื่อยไหมครับ ได้ยินผมไหมฮะ ที่มึงเข้ามาในเมืองมึงเข้ามาเงียบใส่คนในเมืองเลยไง <laughs> ถามเลยเหอะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครเลยเนี่ยฮะ ฮัลโหลนาย นายได้ยินเราปะ นาย นี่ไมค์พี่มีปัญหาหรือหูมันมีปัญหาเนี่ย ฮัลโหลนาย นายจะไม่คิดจะคุยกับเราหน่อยเหรอ นายเสื้อลายไฟอ่ะ นายอยู่ปะนี่ ฮัลโหล หรือต้องคุยภาษาอังกฤษวะ What's your name? Hello hello What's your name? Hello หรือภาษาญี่ปุ่นปะสวัสดีครับ ได้ยินผมไหม
เอ้า ว่าไงครับ
ได้ยินผมใช่ไหมฮะ
อะไรครับ
ได้ยินผมใช่ไหมครับ
พี่ไหนครับ
พี่ไหนครับ
ที่เราเจอที่ฟาร์มไก่ปะ
ได้ยินผมไหมฮะ
ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินผมเปล่า
ได้ยินครับแล
อ๋อครับผม
้วกูถามมึงยังว่าเจอกันที่ฟาร์มไก่กูถามว่ามึงได้ยินกูไหม <laughs> อะไรวะเนี่ย ทำไมมีแต่คนตอบไม่ตรงคำถามวะ ทุกคนเห็นไหมว่าพี่ถามเขาว่าได้ยินผมไหมครับ ที่ไหนครับ ที่เราเจอกันที่ฟาร์มไก่ใช่ไหม <laughs> ถามว่าได้ยินไหม Hello Can you hear me? Can you hear me, bro? Check it out, bro. Can you talk, bro? Can you talk with me? Maybe it's something wrong. Hello, bros. Hello. Hello, bros. Hello. Hello, bros. Can you hear me? Can you talk with me, please? Hello.
เหงาเหงาเหรอครับ
เขาไม่คุยกับผมเลยอะผมยืนคุยกับเขามา5 นาทีแล้ว
คนนี้เขาไม่ค่อยคุยครับคนนี้
อ๋อเป็นคนเงียบๆเหรอครับ
ใช่ครับเขาเป็นคนเงียบๆเขาเข้าเมืองมาเขาไม่เคยคุยเลย
อ๋อ เอาจริงเหรอ
ใช่
อะไรครับอะไรครับ
เปล่าเปล่าผมไม่เกี่ยวนะ
จริง <laughs>
คนเงียบไหมครับคนเงียบ
อ๋อผมยืนคุยกับคุณ5 นาทีแล้วครับคุณไม่คุยกับผมเลยอะ ผมก็คิดว่าคุณเป็นต่างชาติผมก็เลยลองพูดภาษาอังกฤษดูปรากฏว่าคุณก็ไม่ตอบผมอยู่ดี
พี่ชายพี่ชาย
ว่าไงครับ
พี่มีตังค์ไหม ผมขอหน่อยก็ได้
อะไรนะ
ผมขอสัก500ก็ได้
อ๋อเมื่อกี้ที่ผมชวนคุณคุยผมว่าจะขอตังค์นี่แหละครับ
โอเค
<laughs> นี่ครับการปฏิเสธการขอเงิน ที่ดีที่สุดนะฮะ คือขอมันกลับครับ
ผมพาไปลงทุนไหมครับ
ลงทุนอะไรอะครับ
มันอยู่ชั้นสองอะ
อ๋อผมไปลงมาแล้วครับ
เป็นไงครับ
เหลือ200แล้วครับตอนเนี้ย
อ๋อ มันต้องได้เป็นสูตรครับไอ้ข้างบนอะ
เอาจริงเหรอครับ
ใช่ใช่มันจะมีสูตรอยู่
อ๋อเดี๋ยวเอาขอเบอร์ไว้ด้วยครับเดี๋ยวผมลง GoPro แล้วเดี๋ยวผมไปขอสูตรการลงทุนหน่อย
ได้ได้ตอนแรกผมก็มี2,000อะ
อ๋อโอเคครับ
ตอนนี้ผมเหลือ2 บาท
อะ
เชื่อผมครับรองเท้าคู่นี้ที่คุณใส่ยังดูแพงกว่าที่เขาใส่อีก ทั้งตัว
อะไรวะเนี่ยไอ้คู่นี้มันอะไรวะเนี่ย
พี่ชายพี่ชาย
ใครอีกวะใครมาพี่ชายใกล้ๆกูอีกเนี่ย
พี่ชายพี่ชาย
ว่าไงครับน้องชาย
พาเบิกรถเท่าไหร่ครับ
อะไรนะครับ
พาเบิกรถเท่าไหร่ครับ
พาวเบิกรถนะครับ1,000 กว่าบาทครับ
โอเคครับ
ครับผม รีบไปดีกว่าเดี๋ยวไปขอเงิน
ผมว่าจะขอตังค์เบิกพาวหน่อยครับ
เป็นใบใส่ดีกว่าเมื่อกี้มาไม่คุยกับเรา <laughs> ขอตังค์ปั๊บ ใบใส่เลย <laughs> AFK ใบใส่แล้วกันถือว่ากรรมตามสนองนะพ่อหนุ่ม กรรมตามสนองแล้วกันที่เองยืนนิ่งใส่พี่ตอนพี่ชวนคุยตั้ง5 นาที นะขอเงินหน่อยกูใบใส่เลยแล้วกัน <laughs> ไปละได้โอกาส <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวมันตามขอติดรถไปก่อนละ <laughs> โอ้ยออกตัวอย่างไวไม่ได้ไม่ได้คนพวกนี้ นี่ขนาดยืมตังคืนไปแล้วยังจะแบบมีลูกเล่นลูกที่สองมา แหมมีการมาทวงมาถามพาวเท่าไหร่เหรอพี่ ปะโธ่ คิดว่าพี่ไม่รู้เลยน้องเพราะสูตรนี้พี่ก็ทำมาก่อน <laughs> เบาใส่เลยเมื่อกี้ ขอเงินปั๊บ ลาก่อย